ขาวฮ้อนป่ะล่ะ แดดมาพอดีจะตั้ง ฮ้อนนะเอา มาทันได้ใส่หน้าต่าง ฮ้อนแน่นิดหน่อยก็ว่าเป็นหยัง ฮ้อนจังว่าง่วง ปกติพระมาเหมือนบ่ มื้อเช้าได้เอ็ดบัญชีว่าพระมาหลายปานใด มาแต่ก็ว่ามาหลาย แถวสตึก เห็นพระอาจารย์สมภาร สาขา มันส่วนมากก็ได้ไปสรุป ช่วง อุโบสถสามัคคี ไปสรุปแต่ช่วงนั้นก็มันหลาย เอากฎเกณฑ์ไปได้ช่วงนั้นก็หลาย วัดหลายผู้หลักผู้ใหญ่ ไปร่วม หลายเติบอยู่วันพระเนี่ย พอกุศลเป็นจังใดก็ได้ถามข่าว ดีขึ้นมากแล้วติ
แค่แน่ครับ
นั่นเป็นอย่างหรอ ผมมาเตือนสมาธิมาเตือนสติ ให้เร่งปฏิบัติสิหรอก <laughs> พวกไปเป็นจังใดก็ เวลาจะไปว่ารู้สึกตัวนี่เวิบไปหรอดิ โรควูบโรคความดัน เพราะฉะนั้นของหลวงปู่ใหญ่เพิ่นยังเตรียม บอกไว้เตรียมตัวก่อนไปผู้ใดเตรียมตัวก็ยากเด้ สัญชาตญาณของใจได้ฝึกฝนอบรม เข้าสมาธิเพิ่ม คือเฮาไปโดดน้ำเห็นไหม ไปโดดน้ำเล่นน้ำหนองแดงตะกิดต้องจื้อไว้ที่ต่อ ไม่ต่อจะวันไหนเวลา สิสมัครน้ำสิสมัครหยังก็เฝ้าหาตาต่อต่อมันอยู่ในน้ำเด้ ต่อบ่พ้นน้ำเด้ สัญชาตญาณของใจจะได้ฝึกหัดเรามันก็เพิ่มเตรียม ที่เข้าสมาธิรวดเด้ บ่คือบ่ได้ฝึกเด้ คันบ่ได้ฝึกก็ ว่างแกว่งไปใส่โบใจคิดหาเศร้าหาหยังบ่ มันจะว่าหยังล่ะโบราณมันว่า ของบาปบุญ เฮ็ดไว้ทำไว้ แต่พวกเจ้ากรรมนายเวรเขาจะให้ เศร้าหันใจช่วงไหน นะ ยังให้หันใจอยู่ก็แปลว่ายังไว้อยู่เด้ ว่าไปง่ายๆแต่สำหรับผู้ที่เตรียมตัวเราก็มีแต่เข้าสมาธิอย่างเดียว แต่เจ้ากรรมใจเวรเพิ่นจะตัดสิน อสโลไปลงหันแล้ว การปฏิบัติธรรม แต่เจ้ากรรมเจ้าเวรที่ไปตัดสินว่าจะให้เศร้าหายใจย่ำใด ผู้เฮาได้ฝึกหัดแล้วก็เข้า ออกเข้าออกเข้าออกเห็นแต่ลมเข้าออกเข้าออก เด่นอยู่สั่นแล้ว บ่มีแนวมาเกาะมาเกี่ยวบ่มีแนวมาดึง ดึงบ่ได้เพราะเฮาได้ฝึกหัดไปทางที่ดีแล้ว ฝึกไว้เตรียมตัวก่อนไป เพราะฉะนั้นจึงได้ย้ำกันทุก เช้าทุกแลงย้ำกันทุกเช้าทุกแลงตอกย้ำคือ จำตะปูสิแล้ว ตีพื้นนี่ก็บ่ย้ำตะปูมันก็บ่ลงแล้ว สิมากบมาถูมาไถมาเฮ็ดหยังอีกก็บ่ได้ไปฆ่าตะปูต้องมันย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำบ่ลงใส่เหล็กมาย้ำเข้าไปอีก นี่การย้ำจิตใจฉันใดก็คือกัน อย่าไปท้อแท้อ่อนแอจะไปหวั่นไหวว่าบ่เป็นจังสั้นว่าบ่เป็นจังปีจะไปวิตกจะไปวิจารณ์ มีหน้าที่ที่ทำก็ทำไปคือทานอาหารบังคับให้ อิ่มโลดมันก็เป็นไปบ่ได้กินคำเดียวบังคับให้อิ่มโลดเป็นไปบ่ได้ หน้าที่ก็ทันไปถึงเวลา พอเหมาะพอควรก็ดูเองแด้ นี่การปฏิบัติธรรมฉันใดก็คือกันปัจจตังรู้จำเพาะตนถึงไหนถึงไหนไปถึงไหน รู้อยู่แก่ใจสำหรับผู้ปฏิบัติ ยกเว้นเฉพาะผู้ไม่ได้ปฏิบัติ จะไปอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากนั่นอยากนี่คันขึ้นชื่อว่าความอยาก บ่ได้ เห็นว่าแต่ พระอานนท์ พระพุทธเจ้าเพิ่นทำนายทายทักไว้จะได้ตรัสรู้ ตอน ทำสังคายนาครั้งสุดท้ายเฮ้พระอานนท์ นั่นก็เลยตรัสรู้ง่ายๆเด้พระอานนท์งานหลายเด้ เจ้าแก่ปฏิบัติปัฏฐากพระพุทธเจ้า นั่น ที่พระอานนท์ก็ขอพรจากพระพุทธเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมอยู่ไสก็ให้มาประโลมสู่พระอานนท์ฟัง เนี่ย ผู้รับผิดชอบหน้าที่ของ พระพุทธเจ้าว่าเป็นของเล็กน้อย พระอานนท์ได้ตรัสรู้ได้ ด้วยท่ามกลางอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็บ่แม่นเดินก็บ่แม่นนั่งก็บ่แม่นนอนก็บ่แม่น พระเจ้าพระสงฆ์ไปประชุมกันหมดคอยพระอานนท์ พระอานนท์ก็ เป็นกังวลใจ ย่านแต่พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นคอยบัดใดสิสำเร็จบัดใดสิสำเร็จอยู่หั่นแล้ว อยากจังใดก็บ่ได้สำเร็จ เพิ่นว่าท้อใจเด้ เพราะความอยากไปกั้นเอาไว้แต่มีความอยากก็บ่ได้เป็นหรอกบ่ได้สำเร็จหรอก ถอดความอยากออกจากใจ เลยเหนื่อยใจ ในการทำความเพียร ห่วงนำพระเจ้าพระสงฆ์ที่คอย พระพุทธเจ้าทำนายทายทัก เราว่าทำสังคายนาครั้งสุดท้ายจะได้ตรัสรู้ทำไมยังไม่ได้ตรัสรู้ เหนื่อยล้าแล้วก็เลยไปพักผ่อน ขอเหยียดแข้งเหยียดขาหรือพักจักน้อยก่อนเถาะจันนี่ บัดนี้ความอยากตัวนั้นบ่มีเด้ เพราะว่าจังได๋ก็ถอดใจแล้ว นั่น <laughs> ความอยากบ่มี นั่นอยู่ในท่ามกลางแห่งอิริยาบถทั้งสี่ที่ไว้ ยืนก็บ่แม่นเดินก็บ่แม่น นั่งก็บ่แม่นนอนก็บ่แม่น มีพระองค์เดียว พระสาวกรูปเดียวที่ได้ พ้นกิเลสหมดกิเลสในท่ามกลางแห่งอิริยาบถทั้งสี่ นั่น เพิ่นไปถอดใจออกจากความอยากถอดความอยากออกจากใจบ่ให้มีความอยากว่า ที่ได้ตรัสรู้ นั่นช่วงระยะทำความเพียรแขนอ่อนตอนตอนอยู่น้ำความอยากแน่ ที่นี่ก็วิตกกับ กลัวพระเจ้าพระสงฆ์ว่าสิบ่ได้ตรัสรู้ ก็เลย แสดงอิทธิฤทธิ์หรือบ่ได้แสดงก็เป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะผู้บ่ได้ตรัสรู้แล้วความประสงค์จังใดก็เป็นไปจังซั่นนะ ไปโผล่ขึ้นแห่งท่ามกลางสงฆ์ นั่นพระสงฆ์ประชุมกันอยู่ไปโผล่ขึ้นแห่งท่ามกลางสงฆ์เพื่อ สงฆ์ทั้งหมดสิบ่ได้ข้องใจว่าพระอานนท์ ได้สำเร็จจิตหรือบ่ได้สำเร็จจิต นั่นเมื่อเวลาแสดงขึ้นจังซั่นแล้วกับพระสงฆ์ก็บ่ได้ข้องใจ ก็ได้ทำสังคายนา วาระสุดท้าย นี่ฉันใดก็ดีแล้วจะไปคิดอยาก นั่งสมาธินั่งภาวนาคือบ่เห็นอีหยัง คือซื่อๆอยู่เพิ่นว่าแต่เด้บัด บ่เห็นแบบแมบมากๆบ่เห็นเพิ่นว่าแกล้งโลจังซั่นแกล้งโลจังซี่เพิ่นว่า <laughs> โลกวิทูรู้แกล้งโลกคือรู้ตามความเป็นจริงของโลกไหม รู้จักว่าหลักความเป็นจริงของโลก นั่น เต็มไปด้วยอย่างหลักความเป็นอยู่ของโลกรักโลภโกรธหลง เห็นความรักเป็นทุกข์เห็นความโลภเป็นทุกข์ความโกรธราคะตัณหาอย่าง แม้แต่วุ่นวี่วุ่นวายนั่นเห็นตามความเป็นจริงของโลกว่ามันเป็นอยู่จังซี่ เห็นด้วยในจิตใจ อธิบายให้คนอื่นที่เข้าใจก็เด้อ ความคิดเห็นความเบื่อหน่ายความรู้แจ้งในจิตใจนั่น มันว่าไปผู้ว่าเบิ่งผู้ว่าบอก ผู้ว่าเคยเห็นเคยทำอะไรก็สิรู้จักได้แต่คือบอกทานอาหารนี่ติแต่ บอกทานไปก็บ่รู้รสชาติอาหารนี่ก็บอกว่าการถอดถอนกิเลสนั่นรู้แจ้งโลกเป็นลักษณะนั้นเป็นลักษณะนี้ก็สิเข้าใจเรียบร้อย นะ ต้องปัจจตังรู้จำเพาะตนนะเพราะฉะนั้น ให้ตั้งเป้าหมายไว้คือตั้งอกตั้งใจทำถ้าทั้งอาหารก็ตั้งอกตั้งใจรับประทานอาหารนั่น นี่ก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ คือให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ให้เห็นชัดๆดึงไว้ไปใส่มาใส่ก็ดึงไว้วอกแวกไปก็ดึงมาดึงมา ชำนิชำนาญเขา เป็นอัตโนมัติคือติดเครื่องรถยนต์ใช่ไหม นั่นเป็นอัตโนมัติเลยติดเครื่องแต่พอท่านติดเครื่องติดแล่นไปใส่หลัง มันนี่ประคับประคองไปจะไปทางพุทธซ้ายขวา มีอย่างกีดขวางอยู่บ่ไดก็รู้อยู่แก่ใจ นั่นการทำใจก็คือกันมันยังที่ยังจะมาก ขัดขวางจิตใจก็รู้อยู่แก่ใจเพราะฉะนั้น จะไปท้อแท้ กันไปท้อแท้จิตใจก็ขี้คร้านตลอดนำมาถึงความขี้คร้านตลอด นะ พระเจ้ามันได้ตรัสรู้ก็ทำความเพียรอยู่ซะนะ แล้วมันติดทิ้งไปเรื่อยนี่ เป็นเครื่องอยู่วิหารธรรมมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของใจเห็นไปทำไปทำไปก็เรียกไปคือธาตุสังขารร่างกายสิแล้ว ว่าได้ตรัสรู้ถึงว่าธาตุอาหารจะได้เด้อ นั่น ได้ประโยชน์จากธาตุจากสังขารแล้วก็รักษาเอาไว้ ถึงเวลาอันควรของสังขาร นั่นก็เป็นไปเองโดยธรรมชาติ นั่นว่าได้บังคับไปว่าได้บังคับอยู่รักษาเอาไว้เท่าเวลาควรของสังขาร ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติไปด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดี บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นปณิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ไม่ไป ขอบใจยังบ้าล่ะ ผู้ใดไม่เครื่องของใจก็ถาม ในที่ประชุม เพราะมันนิดๆน้อยๆไปหาเว่ากวนอยู่ทั้งกุฏิกุตั้งเด้ก็ได้ประโยชน์ได้ไปทั้งนั้นว่าเลิกก็เลิกว่า มีปัญหาก็ถามถึงตัวเพราะมันถามเอาแพ้เอาชนะ ถามเพื่อให้ได้ความรู้ และก็ผู้อื่นก็จะได้ความรู้น้ำอีก เพราะว่าธรรมะบ่มีความลับ นะ โอ้ยไอ้น้อยพวกเดี๋ยวไปถามพิเศษนี่บ่ถูกต้อง <laughs> อ้าวก็บ่มีแนวทางเลิกกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ